โรงเรียนประชารัฐธรรมคุณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งห้า หมู่ ห้า ตำบลหลวงเหนือ อำเภองาว จังหวัดลำปาง มีพื้นที่จำนวน สามสิบแปด ไร่ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำอำเภอ จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ประวัติความเป็นมาของโรงเรียนประชารัฐธรรมคุณ ชื่อเดิม โดยทางจังหวัดตั้งชื่อโรงเรียนให้ว่า โรงเรียนงาววิทยา ตามหนังสือที่สทแปดเก้าสองทับสองห้าศูนย์หก ลงวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เป็นโรงเรียนที่เปิดทำการสอนแบบสหศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เนื่องจากเดิมอำเภองาว มีโรงเรียนที่เปิดทำการสอนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นสายสามัญโรงเรียนเดียว คือโรงเรียนดอนชัยวิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนราษฎร์ มีสถานที่คับแคบ ไม่พอเพียงที่จะรองรับนักเรียนได้เรียนทั้งอำเภอ ผู้ปกครองส่วนหนึ่งจึงต้องส่งบุตรหลานไปเรียนยังต่างท้องถิ่น ได้รับความเดือดร้อนในที่พักอาศัย ตลอดจนถึงค่าใช้จ่ายในการเรียนของบุตรหลาน นับว่าเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณเป็นจำนวนมาก เจ้าคณะอำเภองาวในสมัยนั้น คือพระครูวิทิตธรรมคุณ และศึกษาธิการอำเภองาว นายองค์อาจ อาจองค์ ได้ร่วมกับคณะกรรมการระดับอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและความจำเป็นในเรื่องเหล่านี้ จึงได้ดำริที่จะจัดตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาสายสามัญของรัฐบาลขึ้นในท้องถิ่น ในปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ศึกษาธิการอำเภองาว และคณะกรรมการศึกษาโรงเรียน ได้ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนงาววิทยา เป็นโรงเรียนประชารัฐธรรมคุณ เพื่อรำลึกถึงพระคุณของผู้ริเริ่มก่อตั้งโรงเรียน ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการอนุญาตให้ใช้เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า จนถึงปัจจุบัน ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนเป็นรูปเพชรรัศมีเก้าเส้น อยู่บนเสมาธรรมจักร มีคติพจน์ด้านบนของเพชรและฐานของเสมาธรรมจักร มีชื่อโรงเรียนประชารัฐธรรมคุณ อำเภองาว จังหวัดลำปาง มีห้องเรียนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ห้องเรียน มีนักเรียนจำนวน แปดร้อยเก้าสิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หกสิบแปด คน ปัจจุบันนายสุวัฒน์ ท้าวเขื่อน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนประชารัฐธรรมคุณคนปัจจุบัน โรงเรียนประชารัฐธรรมคุณ แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น สี่ กลุ่มบริหาร ได้แก่กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป โรงเรียนประชารัฐธรรมคุณได้รับการสนับสนุนและอุปการะคุณจากศิษย์เก่าและเครือข่ายทางด้านการศึกษาด้วยดีเสมอมา ส่งผลให้การบริหารจัดการด้านต่างๆของโรงเรียนมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล มีผลงานเชิงประจักษ์ เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและชุมชน จากการดำเนินงานการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนประชารัฐธรรมคุณ มีผลงานแห่งความภาคภูมิใจได้แก่ ได้รับโล่พระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลโรงเรียนคาร์บอนต่ำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลดใช้พลังงานไฟฟ้าที่โรงเรียน สามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบหกจุดหนึ่งสี่ กิโลกรัม คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ระดับมัธยมศึกษา ประเภทจำนวนนักเรียนน้อยกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งช่วงชั้นที่ สี่ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ม สี่ ถึง ม หก รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ หนึ่ง และ สอง ช่วงชั้นที่ สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม การประกวดบรรยายธรรมระดับภาคคณะสงฆ์ ภาค หก งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโดยกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม วัดชัยชนะสงคราม กรุงเทพมหานคร ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง แนวทางการปฏิบัติที่ดี Best Practice ระดับภาค ตามบริบทพื้นที่เขตตรวจราชการที่ สิบห้า โครงการส่งเสริมเวทีและประชาคม เพื่อการจัดทำรูปแบบและพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชนะเลิศ การคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ตามโครงการโรงเรียนคุณภาพ สพฐ ตามโครงการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ และพระบรมวงศานุวงศ์ สู่การบูรณาการเพื่อจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชนะเลิศ โรงเรียนประชารัฐธรรมคุณ โรงเรียนวิถีพุทธต้นแบบ ระดับภาคส่งที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบก Special ระดับ สาม ดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ประเภท พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ สิบ ได้รับการรับรองคุณภาพเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ตามกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบห้า ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอ เบก Special ระดับ สาม ดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอ เบก Special ระดับ สาม ดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาฟิสิกส์ ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอ เบก Special ระดับ สอง ดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอ เบก Special ระดับ สอง ดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านภาวะความเป็นผู้นำของผู้เรียน ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอ เบก Special ระดับ สอง ดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านคุณธรรมจริยธรรม จากผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติงานในหน้าที่ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่า ผู้อำนวยการสุวัฒน์ ท้าวเขื่อน ใช้หลักการบริหารสถานศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมภาคภูมิใจ ท่านยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหาร และใช้วงจร พี ดี ซี เอ ในการควบคุมคุณภาพการบริหารจัดการศึกษาน้อมนำหลักคิดการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา พระบรมราโชบายด้านการจัดการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ และพระบรมวงศานุวงศ์ มาปรับประยุกต์และบูรณาการใช้ในการบริหารจัดการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนประชารัฐธรรมคุณ ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการสุวัฒน์ ท้าวเขื่อน จะดำเนินงานบริหารจัดการศึกษา ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ภายใต้หลักการบริหารสถานศึกษาและการเรียนการสอนของข้าราชการครู ที่ผสมผสานสาระความรู้ด้านต่างๆอย่างได้สัดส่วนสมดุลกัน รวมทั้งปลูกฝังคุณธรรม ค่านิยมที่ดีงาม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทั้งนี้เป็นไปตามความมุ่งหมายและหลักการที่ว่าการจัดการศึกษาต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทย ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ และคุณธรรม รวมทั้งมีวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โดยเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาที่มีคุณภาพดีที่สุดของอำเภองาว
ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนประชารัฐธรรมคุณ ภายใต้การบริหารของนายสุวัฒน์ ท้าวเขื่อน ผู้อำนวยการโรงเรียนประชารัฐธรรมคุณ ได้ดำเนินงานตามหลักเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างรอบด้าน จนเกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรม และได้รับการยอมรับจากหลายภาคส่วน ผลงานและรางวัลระดับสถานศึกษาและองค์กร โรงเรียนประชารัฐธรรมคุณได้รับรางวัลชนะเลิศ การตีกลองปูจาชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ในงานสลุงหลวงกองใหญ่ปีใหม่เมืองนครลำปางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับรางวัล โอ เบก คิว เอ ระดับ เอส ซี คิว เอ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือ สมศ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในปีถัดมา ได้รับรางวัลเครื่องหมาย โอ เบก Special รวมทั้งสิ้น หก ด้านได้แก่ ด้านคุณธรรมจริยธรรม ด้านภาวะความเป็นผู้นำของผู้เรียน ด้านทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และด้านการน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาลำปางลำพูน รวมถึงรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภท โรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ อีกทั้งยังได้รับการยอมรับเป็นโรงเรียนต้นแบบด้านสุขภาวะ และเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่มีระบบจัดเก็บข้อมูลทุนเสมอภาค ซี ซี ที ได้อย่างครบถ้วนร้อยละหนึ่งร้อย ผลงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูอรพิน ควรสุวรรณ ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลงานของนักเรียน ในด้านทักษะศิลปะและคุณธรรม นักเรียนโรงเรียนประชารัฐธรรมคุณ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะประเภททีมชาย และรางวัลชมเชยประเภททีมหญิง ได้รับรางวัลชมเชย จากการแข่งขันบรรยายธรรมระดับจังหวัด ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย คว้ารางวัลระดับประเทศ จากโครงการดื่มไม่ขับ และรางวัลวาดภาพพระบารมี จาก แอล เค Park ในหัวข้อ ขัวหลวงรัศดา หนึ่งร้อยแปด ปี และยังได้รับรางวัลชนะเลิศ จากการแข่งขันวงดนตรีสตริง ในงานเปิดบ้านวิชาการครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปีจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผลการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนของโรงเรียนประชารัฐธรรมคุณ สามารถเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จำนวน สาม คน มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จำนวน หก คน มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จำนวน แปด คน มหาวิทยาลัยพะเยา จำนวน เจ็ดสิบห้า คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา จำนวน สิบ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จำนวน หก คน มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง จำนวน ห้า คน วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี จำนวน สอง คน วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จำนวน หนึ่ง คน วิทยาลัยเทคนิคและการอาชีพ จำนวน เก้า คน ผลงานและความสำเร็จเหล่านี้ คือผลลัพธ์จากการร่วมแรงร่วมใจของผู้บริหาร คณะครู บุคลากร นักเรียน และชุมชน โรงเรียนประชารัฐธรรมคุณยังคงมุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้า ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ที่พร้อมเติบโตเป็นพลเมืองคุณภาพของสังคมไทยอย่างยั่งยืน